โอ้ยฝันนี่คือฝันแม่นแต่เนาะ
ฝันแม่นเจ้าฝันว่าได้
สวัสดีค่ะ
ทองคำสามก้อนที่แม่นดีๆบ่แม่ไร
สวัสดีค่ะ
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 เอฟ ซี อ่าทั่วประเทศทั่วโลก
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ไรครับ
เนี่ย
โอ้ยเมื่อคืนนี่นอนบ่หลับยังว่าเสียดายเลข
ครับ
เสียดายเลข
เสียดายเลขไม่ได้ฝันว่าปูเอาโปนโยนก้อนทองคำให้สามก้อน ไม่ได้กตีอยู่ได้ว่าอ่ามันมันมันก้อนมันกลมๆมันสิเป็นอ่าศูนย์สามบ่ก้อนทองคำนี่กับปูกับน้ำเก่าไม่ได้ก็ได้ตีเป็นเก้าศูนย์สาม
อืม
อ่าแต่ว่า เอฟ ซี ถือต้นนั้นไม่ไล่อยู่
จ้ะ
ครับ
เออเก้าศูนย์สามสามศูนย์เก้าบัดนี้มื้อนั้นไม่ได้ไปผู้ลังกาอยู่ดีๆรถกับห้องทะเบียนเก้าหนึ่งศูนย์สาม
นั่น
นั่น
ห้องขึ้นอากอากอากขึ้นมาจังไดก็ออกอยู่เลขรถออกฮอดสามตัว
ขั้นขั้นแม่ชีบวชขั้นแม่
แมน
แม่นแม่น
ชีนั่งงานบวชเนาะ
แมนแมนเนาะมันมันเก้าหนึ่งศูนย์สาม
ปิกอัพสีขาว จ้ะ
จ้ะ
ถือฮอดทั้งสามตัวทะเบียนรถ
อู้ยมันมาออกย้อน หลังน้ำก้นเฮา
แมนแมนแมนค่ะ เอาละก็เลยฝันปูคือให้คิวแท้ปูเลือดถิ่มก้อนต้องข้ามไห้เนาะก็เคยสอนให้แม่รัดกับ
ค่ะ
อ่ามนต์ในการฟังอยู่เด้
จ้ะ
อ่าฝันว่าปูอันงวดก้อนเพิ่นถิ่มให้ก้อนหนึงงวดนี้เพิ่นถิ่มให้สามก้อน
ขอหาน้อยปูในเด้อว่าซั่น
นั่นล่ะ ห้าน้อยบ่
ค่ะโอ้ขนออกศูนย์สามนี่ก็ได้กันทั่ว
นั่นล่ะ
ทั่วประเทศแล้ว
แมน
แม่รัฐก็ซื้อศูนย์สามคือกัน
อันออก บัดนี้ก็เลขไม่ได้ก็ศูนย์หกศูนย์หกศูนย์เก้าเนาะมันมาอยู่ข้างหน้าก็แม่นออกศูนย์เก้าเมื่อวานนี่ห่วยป่านนี้สิกินกันท่านได้แล้วบุ
จ้ะ
<laughs> เอ็น เอฟ ซี ก็สิโศกมานะไม่ได้ก็ไม่ขี้ก็สิหลายอยู่แล้วมาออกอยู่ข้างหน้าแต่บัดนี้มาเมื่อคืนมานอนผ่อนสิแกล้งได้แม่ได้ฝัน
ฝันต้องงวดว่าแม่ไรบัดนี้
ฝันเห็นจ้าฝันตองวดอ่าฝันเห็นเฒ่าแม่อยู่เฮียนนี่ล่ะแต่เพิ่นเสียไปแล้ว
จ้ะ
อ่าเพิ่นไปอันก็เลยไปเห็นเพิ่น เพิ่นปัดโผขึ้นมาอยู่จะอยู่ในน้ำเพิ่นได้มาเพิ่นใส่ชุดขาวนี่เพิ่นไปนั่งบำเพ็ญเพียรอยู่ใต้เมืองบาดาลว่าซั่นก็เลยโผล่ขึ้นมาแม่เป็นโผล่ขึ้นก็เลยว่าอ้าวอันตามภาษาบ้านเฮานี่ก็เอิ้นเนาะแม่เจ้าไปจังไดมาจังไดเจ้าคือมาอยู่ในน้ำซั่นโอ้แม่มาจำศีลภาวนาอยู่ในน้ำเด้อลูกว่าซั่นว่า บัดนี้อัน โผล่ขึ้นโผล่ลงว่าซั่นอ่าเอาเจ้าไปจังไดมาจังไดก็เลยว่าสิเราถามข่าวข่าวกันในความฝันว่าซั่น บัดนี้ก็ว่าแม่ก็เที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่นี่ล่ะเบิ่งลูกเบิ่งเต้าอยู่นี่ล่ะว่าซั่นว่า บัดนี้ก็เลย โผล่ลงอีก สิไปบ่สิไปเบิ่งอ่าใต้เบิ่งบาดาลนะแม่บ่ว่าซั่นในความฝันเนาะเอากันไปเบิ่งก็ไปตัวก็เลยวางสิดอกก็เลยฝันฝันว่าเจ้าของได้มุดน้ำลงไปอาบน้ำมุดลงไปใต้เมืองบาดาลไปอาบน้ำแล้วเพิ่นสั่นเป็นเป็นว่างเป็นหยังเป็นคือยังในนิมิตคือยังในหนังนี่ล่ะ
ครับ
บัดนี้อ่าเพิ่นก็เลยเบิ่งแล้วเพิ่นก็เลยพามาได้ขึ้นมาอ่าบัดขึ้นจากท่าน้ำมาอ่าเพิ่นก็เลยเขียนเลขให้ หนึ่งห้าหนึ่ง เลขเลขความฝันเพิ่นเลยเขียนเลขให้หนึ่งห้าหนึ่งว่าซั่น
หืม ตัวใดก็แม่ไร หนึ่งหาหนึ่ง
แม่นจ้ะ
เอาใกล้กับปูฤาษีอยู่ครับแต่ละบัด
นั่นล่ะก็เลยฝัน เอาก็เลยว่านี่เด้อแม่สิให้อันให้ลูกให้เต้าว่าซั่นเออไปเป็นอันแปลเป็นทรัพย์เป็นเป็นเงินเป็นทองให้ได้สร้างได้แปลงว่าซั่นเฮ็ดได้บุญเฮ็ดทานว่าซั่นให้หาแม่นี่เด้อว่าซั่นแต่แม่อยู่เฮียนนี่เด้แต่ว่าช่วงเราตายนั่นอ่าเลขเราออกแปดห้าสามเด้ ถ้าฝันเห็นเล่าย่ำใดเลขสิออกแปดห้าสามทุกเทีย
ครับ
แปดห้าสามสามห้าแปดนี่นะพ่อกลับไปก็มา
ครับ
อ่าเราตายที่แรกนั่นเลขเราบอกคือเบิดบ้าน คุณย่าอยู่บ้านตอนเราเสียนั่นนะค่ะ
อืม
บัดนี้เราก็เลยพา พาไปเบิ่งมันน่ะมื้อนี้เราเลยขึ้นมาแล้วให้เลขหนึ่งห้าหนึ่งว่าซั่นบัดนี้มีซุมผู้หญิงก็เลยมาขอเลขมาญาติคือหนังสือกระดาษนั่นไม่ไล่ที่เพิ่นเขียนให้ว่าซั่นผู้นั้นก็เอาผู้นี้ก็เอาสิญาติกันแหมสิญาติตัวเลขไปแหมแม่เลยก็เลยว่าเอาบ่ให้ไปเด้ออันนี้แม่เอาให้ลูกสาวเพิ่นนี่นี่เพิ่นบ่ให้ผู้ใดก็ได้วางสิดอกบัดเขาเจ้าก็เลยว่าว่าซั่นมาขอเลขให้แม่ไล่น้ำแน่เขียนให้น้ำแน่ซั่นแม่ไล่ก็เลยเขียนเป็นตัวปากกาสีแดงเลยแหมหนึ่งห้าหนึ่งแดงจึงๆเลย
ครับ ครับ อื ม
เลยเขียนให้กับเขาเจ้านะเขาเจ้ามาขอ
ครับ
อันล่ะเขาเจ้าเลยว่ามาขอสู้กับแน่สั่นสั่นคันบ่ให้อีหลีก็ได้สั่นอันล่ะยังจำได้เท่าอย่างนี้เลยเป็นหนึ่งห้าหนึ่งพอ
หนึ่งหาหนึ่ง
ค่ะเป็นตัวเลขหนึ่งห้าหนึ่ง
คือเลขงามแต่เนาะบัดนี้
แมนหนึ่งห้าหนึ่ง
<coughs> หนึ่งห้าหนึ่ง
อ่า เลขฝันฝันว่าที่แม่มาบอกผู้แม่เพี้ยนนี่ล่ะเพิ่นตายไปแล้วเพิ่นมาบอกฝันว่าเพิ่นไปบำเพ็ญเพียรอยู่ใต้เมืองบาดาลใส่ชุดขาวไป
เป็นเลขฝันเนาะแม่ไร่ตัวนี้เนาะ
เป็นเลขฝันค่ะอันนี้อันนี้เลขปูยังบ่ทันให้แม่นจ้ะเลขฝันหนึ่งหาหนึ่งว่าซั่นเพิ่นบอก
บ่แม่นเลขปูเนาะ
แล้วบัดนี้อัน อ่าถ้าฝันเห็นย่ายามใดนี่อ่าเลขมันสิเป็นมากเป็นอ่าแปดห้าสามแปดสามห้านะพ่อ เลขเล่าน่ะ
ฝันสองงวด
แม่น จะเป็นเลข อ่าแปดสามห้า เลขเพิ่นยามใดมันสิออกเลย
ตัวใด แปดสามห้าก็แปดห้าสาม แปดสามห้า
แปดสามห้าแม่
มีหนึ่งหาหนึ่งกับแปดสามหาบ่
แม่น แปดห้าว่าสิว่าแปดสามห้าแล้วไม่ได้ว่าเป็นแปดห้าสามหรือมันสิออกตัวนี้ก็บ่จัก
หนึ่ง
หนึ่งห้าหนึ่ง
ฝันต่องวด
หนึ่งห้าหนึ่งเพิ่นเขียนให้แดงจึ้งคืงเลยเลขเป็นเลขค่ะ หนึ่งห้าหนึ่งเลขฝันของไม่ไล่ฝันต่องวด
กับอีกอันตัวหนึงตัวใดก็ค่ะแม่ไล่
อ่าถ้าฝันเห็นย่ายามใดนี่เลขมันมักจะออกแปดสามห้า
อืม
หนึ่งห้าหนึ่ง
แม่นอันนี้คือเป็นเลขฝันไม่ไล่เด้ออันนี้อ่าไม่ไล่ยังบ่ทันได้อ่าเลขคู่เลขคู่ยังบ่ทันให้แต่ว่า
จ้า ฟันต้องงวด
กับแปดสามห้า
แม่นจ้ะ
อันนี้คือฝันตองวดเนาะจ้า
แม่น แม่น ฝันต่องวด
หนึ่งห้าหนึ่งกับแปดสามห้าเท่านี้มีแต่สามตัว
อืม แม่มีแต่สามตัวแต่สองตัวมันก็สิมีนี่แหละค่ะ
เดี๋ยว กระตัดเอาอยู่ในนี่เนาะจ้า
นี่ล่ะตัดเอาเลยค่ะให้เพิ่นตัดเอา
ตัดเอาให้เพิ่นตัดเอาเนาะ
อาถ้าเลขปูตีไม่ได้
แม่น แม่นแต่จะเลขปูปูวันยังบ่ทันไหนนี่เป็นเลขความฝันไม่ได้
อันนี้อันนี้เป็นเลขฝัน
เลขปูสิมีบ่มื้อนี้แม่ไร่
เลขปูสีโตติ
ครับมีบ่มื้อสิลงบ่ครับหรือจังไดครับ
อืมแต่ลงมันก็ก็สิ
เสื่อนเพิ่นอยู่บอก
สิเชิญเพิ่นบ่ครับ หรือจังไดก็แล้วแต่แม่ไร่เด้อ
ว่าจังใดเฮาสิ
เพื่อเฮาสิไปเชิญอยู่
เฮาสิปล่อยเลขฝันซะก่อน
ปล่อยเลขฝันกันถึงพ่อหรืออีก
ครับปล่อยเลขฝัน
จ้ะอ่ะ
หรือ
ก่อนต่อ
ก่อน
สิเอาเลขปู่
งวดเนาะ
เอาที่แม่ไร่สะดวกจ้ะ
ศรีสุโธเลย
อ่า
แล้วแต่แม่ไล่ครับเพราะว่า
คันบ่ท่านได้พร้อมก็บ่เป็นหยังดอกบ่ท่านได้อัญเชิญเพิ่น
เออ
ครับ
มาก็ได้แม่ไร
เออเออหรือสิเชิญมาใหม่
มันสิอัน
เอาไปเลขฝันไปซะก่อนก็ได้เนาะ
ตะกุกตะกักโพด
ครับ
จ้ะ
เอาความ
เอาเลขฝัน
เลขความฝันนี่
ฝันไป
อืม
ก็เอาเป็นชุดๆไปครับ
แต่ว่าของกุมารไข่ค่ะเด้อมา
มันไข่ใส่ล่ะ
มาบอกนิมิต
กุมารไข่ได้ตัวใดไม่ไล่
กุมารไข่
มันไข่ได้ตัวใด
กุมารไข่บ่ได้บอกเลขมาโดนแล้วเป็นปีแล้วก็เลยว่าสิปีใหม่ก็เลยสิให้อันอันคุณย่าเด้อว่าซั่นว่าอ่าเลขกุมารไข่อันผมสิเอาอันให้คุณย่าอันอันอยู่เพราะว่าผมบ่ได้บอกคุณย่ามาโดนแล้วอันเพราะว่าเพิ่นเป็นอ่ากุมารเทพเพิ่นเพิ่นอัน
อืม อืม อืม
กุมารไข่
นั้นแหมเพิ่นบำเพ็ญเพียรมาตลอดแหมวันนี้เพิ่นก็เลยว่าอ่าสิให้
ครับ
อัน อันสามตัวว่าซั่น
จ้ะ
กุมารไข่บอกเมื่อคืนนี่
ให้บ่ว่านี่
ให้
ตัวใดจ้ะ
อันเพิ่นให้อัน
นะมื้อนี้มีเลขกุมารไข่แล้วก็เลขฝันของแม่ไล่เด้อครับพี่น้อง
เอา โอ้ <laughs> เลขรถอีกแล้วท่านี่
อืม
หนึ่งศูนย์สามเม็ดเดียว
หนึ่งศูนย์สาม
หนึ่งศูนย์สาม
จ้ะ
กุมารไข่
ให้กุมารไข่ให้
กุมารไข่ให้ตัวใดก็ไม่ไล่
หนึ่งศูนย์สาม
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 ให้เป็นของขวัญปีใหม่ว่าสั่น ให้หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สามหนึ่งสามศูนย์ประเด็นได้เนาะเลขออกวันที่สามสิบท่านว่าอาจจะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ออกวันที่
กุมารไข่ โอ้มีแต่มีแต่สามตัวตัวนี้
สามศูนย์ก็ได้แม่นให้สามตัว
สองตัวตัดเอา
สองตัวตัดเอาเด้อกุมารไข่ให้สามตัวแต่ว่าเลขฝันไม่ได้นี่กะอ่าคือคือคือในนิมิตเมื่อคืนนี่ฝันว่าถ้าแม่ได้เขียนให้เลขหนึ่งหาหนึ่งแต่ว่าถ้าฝันเห็นเพิ่นย่ำใดเลขมันสิเป็น
แปดสามห้า
แปดสามห้า เลขที่เพิ่นเคยบอกตอนที่ช่วงเพิ่นเสีย
อืม
ช่วงเพิ่นนั่นติครับ
ตอนช่วงเพิ่นตายเนี่ยเพิ่นตายที่แรกพ่อ เลขออกตรงกับวันที่เท่าใดมื้อนั้นออกตรงตรงเป๊ะเลย
ครับ
สามตัวเลยคนถือเบิดบ้านเบิดคุ้ม นี่ล่ะถ้าฝันเห็นเพิ่นย่ำใดเลขมันสิมากมากตัวนี้หรือมันอาจจะเป็นเป็นบนเป็นล่างสิก็ได้เนาะ แต่ว่ามันอาจจะอยู่ในนี่แหละแต่ว่าอ่าหนึ่งหาหนึ่งนี่ก็อาจจะเป็นอ่าเลขที่เราเขียนให้ออกออกงวดนี้ก็ได้หรือแต่ว่าเขาเขียนกันไว้คือแปดสามหาคือเป็นตัวเลขเพิ่นที่เคยออกมาให้ซื้อ เออเขาก็เขียนให้ เอฟ ซี เบิ่งนำนะ อาจเป็นตัวนึงเป็นบนอันนึงเป็นล่างก็ได้
จ้ะ
อันนี้เป็นเลขฝันแต่ว่าของปู่ศรีสุโธยังว่าท่านให้ อ่าปู่สีโทยังบ่ทันให้
ฝันต่องวดเนาะแม่ไร่เนาะ
จ้าฝันโตงวดค่ะ
ตัวได้เป็นบนไหมล่ะ
อันไหนค่ะ
ที่ว่าเมื่อกี้นี่ว่าตัวนึงเป็นบนตัวนึงเป็นล่าง แปดสามห้า
บ่อยู่ในนี่แม่อยู่ในนี่แม่ที่ในความฝันไม่ได้นี่แม่อาจจะมาบนทั้งบนทั้งล่างค่ะ
นี่
โอ้ครับ
เพราะว่าฝันฝันว่าเราเขียนให้หนึ่งหาหนึ่งแดงครึ่งๆน่ะนะ
อาจ อาจจะเข้าทั้งบนทั้งล่างอัน
ครับ โอ
แมน
หนึ่งบ้นอันหนึ่งล่างก็เป็นได้
ก็ของกุมารไข่อันแต่ว่าแปดสามหานี่เป็นเลขเป็นเลขที่ว่าอันถ้าฝันเห็นทแม่ผู้นี้ย่ำใดนี่เลขมันมักออกตัวนี้เลยเขียนไว้ซื่อ
ครับแปดสามห้า
เออแต่ว่าเพิ่นบอกเข้าในหนึ่งหาหนึ่ง
ครับ
ฝันเห็นแม่อยู่เฮียนเนี่ยเพิ่นเขียนให้มาขึ้นหนึ่งหาหนึ่ง
หนึ่งห้าหนึ่งคือตัวเพิ่นเขียนให้ในฝัน
แม่นคือตัวเพิ่นเขียนให้
ตัวแดงจึงครึ่งเลยจี
แดงชื่อครึ่งเลยเมื่อคืนนี้อันที่แปดสามหานี่ก็คือหมายความว่าถ้าฝันเห็นแม่ย่ำใดเลขมันเคยออกตัวนี้ก็เลยเขียนไว้ที่ซื้อนะแปดสามห้าเผื่อ
ค่ะ
เอฟ ซี เพิ่นมักจังซี่นะ
จ้ะ
แต่ว่ากุมารไข่ให้เม็ดเดียวหนึ่งศูนย์สามออก อันอันทะเบียนรถอีกทะเบียนรถไม่ไล่อีก
ค่ะ
เออหนึ่งศูนย์สามสั่นให้เม็ดเดียว เมื่อเมื่อได้บอกด่วนเด้อกุมารไข่ไปด่วนแล้ว อืมเมื่อไหร่ได้ไม่ได้คิดว่าเลขออกวันที่สามสิบท่านว่าอาจจะออกวันที่ที่ออกก็ได้สามศูนย์ศูนย์สาม อาจจะเป็นไปได้ นั่นล่ะความฝันกับคนฝันตรงวัดก็มีสำนีนะกันยังไงกันแฟน เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งเอาเนาะ อืมไปหาเบิ่งลอตเตอรี่แต่หมู่บ้านนี่โอ้ยหมู่บ้านนี่ขาไม่ได้ออนหมู่บ้านได้ยินมาศูนย์เก้าสาม
เอาให้แม่น
มันน่าสิว่าสามเก้าศูนย์เนาะ
แม่นไล่ยกให้ เอฟ ซี เบิ่งนะ
แต่ว่าสามเก้าศูนย์นี่ปานนี้นี่กินยังไม่ทันแล้วเลย
รูปมาหนึ่ง
เสียดาย อันนี้เป็นความฝันเลยค่ะเป็นเลขความฝันไม่ไร
เบิ่งกล้องให้แล้วเด้อเห็นบ่ตัวนั้น
แต่ที่ไม่ไรฝันที่ว่าย่ายไม่เขียนไห้คือหนึ่งหาหนึ่งนะคะเด้อ ที่แปดสามห้านี่ก็คือตัวตัวเลขที่เพิ่นอันอ่าเคยบอกตอนที่เพิ่นเสียไม่ไหม อ่าไม่ได้ก็เลยเอามาลงไว้น้ำซื้อดอกแปดสามห้า
จ้ะ
แต่ตัวเพิ่นเขียนให้ก็คือหนึ่งห้าหนึ่งเขียนให้มาขึ้นนี่ฟันตรงวัด อันตั้งแต่เนี่ยกุมารไข่ให้นี่หนึ่งศูนย์สามเม็ดเดียวหางเดียวค่ะกุมารไข่ให้ได้แต่เด้อแฟน เอฟ ซี แฟน เอฟ ซี กุมารไข่ให้ กุมารไข่ ตรงกันห้องปูฤาษีเนี่ยปูฤาษีหนึ่งเก้าหาเนาะมันก็มีหนึ่งกับหาเนาะ
จ้ะ
ครับผม
ค่ะคันตัดมา
เอาถือนิ่งๆไม่ไล่ยกอีกอย่างน้อย
แมน
เออ
ซูมโพด
กล้องมั่วๆเนาะ
อย่างนี้
ซุ่มโพดบ่
ซูมตัวจนบ่เห็น เออ
เอาใกล้ๆก็ได้
แคปหน้าจอไว้นำเด้อครับพี่น้องครับ
ซูมบ่เป็นตัว ก็
อ้าวอ้าว
แต่สำหรับความฝัน
ต่องวด
อ่าเที่ยวนี้ปู่เรื่องยังว่าท่านเอาก่อนนะครับมาให้อีกแต่อันนี้เป็นเพียงความฝันของอ่าย่าอยู่บ้านที่เพิ่นเสียไปแล้วเพิ่นมาบอกลูกเมื่อคืนนี้
จ้ะ
อ่าบอกลูกสาวเมื่อคืนนี้ว่าอ่าเพิ่นไปบำเพ็ญเพียรอยู่ใต้เมืองบาดาลเพิ่นใส่ชุดขาวเพิ่นเลยโผล่ขึ้นมาเพิ่นก็เลยเอาตัวเลขขึ้นมาให้ไว้ไล่ตัวนี้เขียนให้ลูก โดนๆสิฝันเห็นเพิ่นเทื่อนึงแต่ว่าคันเพิ่นมาบอกนี่คิวปัดจับคิวได้แม่ ปานจับว่างเด้
อ่ะสาธุขอให้ได้เป็นของขวัญปีใหม่
จ้า
อีหลีเนาะสมพร
ของขวัญปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
จ้ะ
ของกุมารไข่เม็ดเดียวหนึ่งศูนย์สาม แต่ว่าทะเบียนรถจริงไม่ไล่ยังบ่ทันรู้ว่าตัวใดเขาบอกให้ไปเอารถจริงน่ะเป็นป้ายไม่มาถ้าเป็นป้ายไม่มาเดี๋ยวก็สิบอกอ่าแฟน เอฟ ซี อีกเนาะมันเคยออกนี่เนาะป้ายไม่เนาะทะเบียนรถ
จ้ะ
ครับ
ป้ายไม้นั่นแล้วได้ห้องเมื่อวานนี่ไม่ไล่เอ้ย
ของแม่ติ
จ้ะ
ทะเบียนตัวใดแม่
อ่าห้าหกสี่หนึ่ง
นั่น แม่รัฐคือว่าจัดไปสี่หนึ่ง
โอ้ยไปจัดแต่ห้าน้อย
จัดแต่ห้าน้อยติโอ้หมู่บ้านเนี่ยห้าน้อยปู่ฤาษีสองหกศูนย์เขาห้าน้อยเนาะเด็กไงเนาะโอ้แตกสามตัวเลยมาป้าด
ค่ะ
มี เอฟ ซี เขาเจ้านำห้าน้อยเขาเจ้าถืออยู่
อืมเอาแคปท่านบ่ล่ะพี่น้องเอาแคปเด้อค่ะ
จ้า จ้า
อ่านี่
ความฝันแต่เลขส่วนของปู่ยังไม่ให้ อันนี้เป็นเลขความฝันต่องวดไม่ได้ค่ะ แต่ว่าที่ผ่านมาเลขฝันไม่ได้ต่องวดมันศูนย์หาเก้าเนาะผิดตัวนึงเนาะ
จ้ะ
<laughs> เก้าสองตัว
คันศูนย์เก้าสามเว้ย
โอ้ ย
มวนกุ๊บ
บ่มีถีบยกมวนเลยล่ะกัน
อืม
โอ้พี่น้องลงทุนไปแล้วก็มีตัวเนาะสาธุสาธุ
แต่ว่าปูแต่ว่าปู ปือเลือนี่ไก่ความฝันไม่ได้คิวมาตลอดนี่เนาะ เพิ่นให้ทองคำก้อนสามก้อน เอฟ ซี ก็ตีสามเก้าเก้าสามอยู่
แม่นจ้ะ
อืมมันก็เป็นศูนย์ศูนย์เก้าสามเขาเลย ออกมาแต่ตีง่ายครับ
ฉันไม่ไล่เว้าให้มื้อนั้นคักอยู่เด้เนาะไม่ไล่เนาะตอนท้ายทำ
อุ้ยบอกคักจนพ่อไปไล่สดมาได้กันยังมาปูเอาทิมก้อนต้องข้าม
เราเว้าอยู่
บ่
ให้สามก้อน
คันมันแปลนะเฮาบ่ได้แปล
ฮะ
แต่ว่า เอฟ ซี แปลเนาะไม่ไล่ไม่ไล่มัน มักศูนย์สาม
อืมไม่ไล่
เออมาศูนย์
แต่ว่า
มาศูนย์
สาม
เอฟ ซี ก็ว่าท่องน่ะมันเป็นเก้า
สาม
เออเก้าศูนย์สามเลยล่ะ
อืม
ค่ะ
อันยังว่ามันอันถือโต๊ะหัน
สามก้อนเนาะสามก้อนกับสามเก้า
ยังว่า
ก็สาม
แล้ว
แมน
ก้อนแต่ว่าเฮาบ่ได้แปลตัวนั้นในมื้อ
แมน
เฮามี